สิ
<laughs> เออ ถามว่า เอ๊ะ ไม่รู้ตอบได้หรือเปล่านะ Streaming Streaming คือแอป Streaming ค่ายไหนปลอดภัยที่สุดคะ
ไม่มีหรอก ก็ Streaming จริงๆแล้วเป็น engine ของตลาดหลักทรัพย์ เข้าใจปะ
ก็ ก็ปลอดภัยอยู่แล้ว เพราะมันเป็นของตลาดหลักทรัพย์อยู่
ใช่ <clears throat> ใช่ แล้วก็แต่ละโบรกเกอร์อ่ะเขาก็จะแบบเหมือนมามาสวมหน้ากากอะเบิร์ด
อ๋อ
อ่า engine ตัวเดียวกันนะครับ
ก็คือจริงๆมันปลอดภัยอยู่แล้ว แต่ท่านนี้อาจสงสัยอาจจะแบบสับสนระหว่าง Streaming กับโบรกเกอร์ ที่โบรกเกอร์คือทำแอปมาครอบ Streaming อีกที
ใช่
แล้วก็อาจจะมีฟีเจอร์อะไรพิเศษพิเศษ
ใช่
อ่า ซึ่งคือเรื่องปลอดภัยมันปลอดภัยอยู่แล้ว แต่ว่า
อืม
แต่ละโบรกก็จะมีค่าธรรมเนียมต่างกัน
ใช่
แล้วก็
ตามค่าบริการไอ้ตามบริการที่ไม่เหมือนกัน
อ่า แล้วก็มีสิทธิพิเศษนู่นนี่ ซึ่งเราเคยทำคลิปไปด้วยนะ episode แรกๆเลยนะครับ episode หนึ่งศูนย์ด้วยมั้ง อ่า ศูนย์เลย อ่า วิธีเลือกโบรกเกอร์นะครับ
ห้า ศูนย์จุดห้า จำได้
episode ศูนย์จุดห้า